โอ้ my god เซมิกี้กับ ไอ้เชี่ยเฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวผมเอา อ่ะ ไป ไปอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไร มา ถ้าตัวละครตายก็ตายเพราะกูนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ตายเพราะใครหรอก มา แดนริวต้องไปหาโซเฟีย แล้วก็น่าจะหาของด้วยมั้ง ใช่ไหม หรือว่าไปหาโซเฟียอย่างเดียววะ ยังไม่รู้ว่าไปหาแค่โซเฟียไหม ต้องรอดูว่าจะรอดหรือเปล่า ก็จะได้ทุกคนก็จะได้ยินเสียงแก้วน้ำผมบ่อยหน่อยนะ เพราะผมเป็นคนที่เวลาพูดแล้ว คือถ้าไม่เบ่งเสียงคือเสียงมันจะหลง แล้วเสียงมันก็จะแบบเหมือนแบบเหมือนคนแบบเหมือนเสียงหายอ่ะ มันต้องแบบเบ่งเสียงเวลาพูดอ่ะ ก็คือแบบเหมือนต้องออกแรงเพื่อเพื่อแบบเพิ่มเสียงมากกว่าเดิมอ่ะ อืม มา A few hours later โอ้โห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 ไอ้เหี้ย อยู่ที่บานเลย เรามากับแม็กกี้สองคนได้อยู่ แต่คือกลัวทำตายอะดิ เนี่ยอย่างที่บอกว่าคือกลางโอ้โหแม่งอยู่ข้างใน เฮ้ยแต่ในเนื้อเรื่องในซีรีส์มัน ไม่ได้มากับแม็กกี้
We'll cover more ground if we split up.
นะ
Stay quiet and meet back here after.
เราต้องเงียบ เราต้องเงียบเข้าไว้ เพื่อที่เข้าไปข้างใน หากับ อ๋อเราได้เล่นเป็น เอา เราเป็นแม็กกี้เหรอ กู up skill ก่อนเลยได้ไหมอะ แม็กกี้ กูต้อง up skill แล้วล่ะ ชะแลง heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ more healing to all อ่ะ up ไปเลย อ ย่างละหนึ่ง
This'll come in handy. This'll come in handy.
up ไปเลย up ไปเลย ผมกลัว ได้ชะแลงมาก็จะเพิ่ม damage อุ้ยแบบว่า ต้องได้ชะแลงใช่ไหม แล้วเราใช้อะไรอยู่ มาชันเต้ โอเค มา มีปืน สิบหก นัดตอนนี้
I need to get to the medical supply storage area.
เออ รู้แล้ว แต่ว่า เชนอยู่ไหนอะ What เชน อ๋อ หรือว่าเชนไปตรงอื่นแล้ว ไม่รู้ น่าจะแยกกันแน่เลย เบสบอล ไปไปไปเอาตัวนู้นก่อน จะหันกลับมาไหมอะ อย่าหันนะ
The military converted this school into a makeshift hospital as soon as this all started.
อย่า อุ้ยมัน เห็น อันเนี้ ย โอ้ย เหี้ย
Look at it now.
ไม่กล้าเลย มันมา มันเดินมา มันเดินมา มันเดินมาทุกคน ที่กูกลัว ผมไม่กล้าแบบ alert อะ คือ zombies แม่งท่า alert คือบานเลยนะ เดี๋ยวรอมันหันไปใหม่ก่อน โอเค หันไปใหม่นะ ผมจะปาไปไกลๆเลย
This will distract them.
ผมไม่รู้ว่ามันล่อกี่ตัว แต่ผมว่าเกือบหมด เออ เยอะอยู่ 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 ผมก็
Nice and easy.
เรียบร้อย nice and easy โอเค ดีมาก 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 อย่า
Right between the eyes.
โอเค ดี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 กำลังมาได้สวยกำลังมาได้สวย บอกเลย
I'll take that. Thanks.
เดี๋ยวต้องรอตัวนั้นหันหน้าไปก่อน ทำไมมึงมาทางนี้อ่ะ เฮ้ย เอาอุ้ย เกือบ อ้ายลุ้น ไปเออ ชิบหายตรงนี้ เอ้ยไม่เห็นเนียน เร็วแม็ก
Nice and easy.
ได้ยินปะไม่ได้ยิน
Down.
เรียบร้อย
Adrenaline is pumping.
โอเคล่อล่อล่อไปนู่นล่อไปนู่นเลยล่อไปไกลๆเลยล่อแบบไปไกลๆแบบไกลๆเลย ติด ติด อย่ามึงติดอะไรล่ะวะอยู่เวยเอ้ยติดอะไรทำไมต้องติดเดี๋ยวเดี๋ยวไปสักตรงนู้น
This will distract them.
เอออุ๊บได้อ่าได้อยู่เยอะอยู่ ฮึบอย่า เฮ้ย โอ้ยโอ้โห ชิบหายเมื่อกี้มันเกือบ เกือบไปเร็ว เกือบโอ้ยไปไงอ่ะต้องข้ามปีนตรงนี้ไปเหรอ โอ้โหแม็กกี้เธอข้ามปีนตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย แล้วกูต้องไปทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนวะ มึงจะยืนอีกนานไหมพี่ ตายหาละเฮ้ย โอ้ยยิงไง <laughs> เฮ้ยโอ้ กลับก่อนเลย กลับไปเอาขวดก่อน แม่ง เฮ้ย ชิบ โอเคคนดูคนดูครับ คนดูครับ อยากฟังข่าวร้ายข่าวดีข่าวร้ายแล้วกันเนาะ ทีละตัวปะล่ะทีละตัวปะล่ะถ้าทีละตัวกูได้หมด เออค่อยๆมากันอย่างนั้นแหละใจเย็นๆ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันร้องส่งเสียง zombies เดี๋ยวมึงตายก่อนไอ้เวร เดี๋ยว stamina กูหมดขยันร้องนะมึงร้องเยอะทำไม มึงร้องร้องหาที่อะไรสัตว์ฮะกูปัก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กูไม่เอามึง กูไม่เอามึงไม่เอามึงแม่งมีระเบิด มึงหุบปาก ได้ไหม เกะกะเว้ยเชียบหาแล้วระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหโอ้โหชีวิตกูบาดซบจริงๆต้องมาเจอ zombies มึงยืนเอออะไรเนี่ยเขาตายหากันไปเป็นบือแล้วเนี่ย เฮ้ยรำคาญเว้ยโอ้ปาก ดี ตูมหมดเออกู stealth ทำไมนะกูฆ่าตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ฮะอุ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ยุ่งดีกว่า <laughs> อีกสามตัวไม่เอาดีกว่า ไปไง ไปไงต่อต้องพังเหรออ๋อต้องพัง มันเห็นกูแล้วมั้งมันเห็นกูแล้วแหละ เคลียร์ก่อนไหม เคลียร์พวกนี้ก่อนดีกว่าอะมันเกะกะ เฮ้ยกูกิ้งไงอุ้ยมือโดนไม้มือโดนไม้ตัวเอง กูกิ้งไง อย่าใช้ปืนเยอะกระสุนแม่งจำกัด ต้องวิ่งวนอ่ะเพราะว่า <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวผมโดน ฮึบ อ่ะเรียบร้อย หมดเกลี้ยงคราวนี้แหละ
Down.
มึงก่อนเลย คราวนี้ก็
Right through the top.
มึงต่อ ฟึบชึบชิงชิงเรียบร้อยโอ้ยแล้วกูจะเออกูจะฟันทำไมเหยียบก็แต่แรกก็จบแล้วเฮ้ย
Lock and load.
โอเคได้อยู่ฮะ <laughs> ชิลชิลไป let's go เฮ้ย
Daddy says he needs a respirator.
เอ้ากูจะฟันทำไมเออนี่ไง
Where's the respirator? Got it.
นี่เหรอสิ่งที่พ่อต้องการ
I'll take that. Thanks.
โอเคเอาไม้หมด เอาไม้หมด
Don't mind if I do.
โอเค
Don't mind if I do.
ตัดไม้ไม้ เอาพูดเหมือนลิกเลยโอเคครบแล้วกลับเลยได้ไหมเอ้า
Got it.
enter the school
Nurse's office. Find the nurse's office. Hang in there, girl.
โอเคต้องหาของผสมพยาบาลรอก่อนนะคะเอ้าทำไมเราไม่เก็บแฉลงให้แม็กกี้วะ <laughs> ดีนะเราเคลียร์หมดไปแล้วเนี่ยเห็นปะพอเราเคลียร์หมดไปแล้วปุ๊บเชนก็สบายเลยเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาจากไหนหืเชนเชนต้องใช้อะไรนะเพื่อที่จะขวานป่ะถ้าจะไม่ผิดเอ่อขวานเออขวานจริงด้วยผมอัพไปสองสองขั้นแล้วแต่ว่ามันไม่มีขวานนี่ตรงเนี้ยเฮ้ยอย่าลงมาอย่าลงมานะจะหาเอ้ยมาอีกปะล่ะ keep out
Oh, great.
โอ้ยได้ skill point เฮียพลาดไปได้ไงเนี่ยเฮ้ยกล่องตรงนี้ทุบได้ปะมีของให้ไหมอ่ะอย่าลงมานะไม่มีของให้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้เหมือนเข้าได้เลยอะเข้าได้ปะไม่ได้เห็นใบอะไรไม่รู้โอเคไป enter the school เข้าโรงเรียนกันฮะจังหวะนี้
I'm in the building. Which way?
โอ้ย My horse got spoken by snake ฮะหมาโดนงูกัดแล้วมันก็เตะฉันออก Riverbank Island one of my crossbow แล้วตอนนี้เลือดไหลแย่มาก Stay put you have to keep going คุณต้องไปต่อหรือว่ามันไม่ไหวหรอกเรริว
Here's the plan.
เออพักก่อนไปทำก็ได้ให้ไอ้นี่โอ้เฮ้ย
Oh,
กูเจอของ ชอบกูแล้ว
let's do this.
กูมึงอ่ะมันชอบแหกปากเยอะจริงๆมันมาไม่ได้ใช่ปะเฮ้ยโอ้ยไม่โดนเว้ย <laughs> กูก็ไม่โดนอะไรอะไรหืมเดี๋ยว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 มันมึง stamina ก็หมดถ้า stamina กูไม่หมดมึงตายจบแค่นั้นแหละพวกมึงด้วยสัตว์เออมันจะมันจะไม่แบบกระชากคอเราไปใช่ไหมเราตีได้ใช่ปะถ้าถ้าแบบเนี้ยอู้อืมกูซัดเลยซัดไม่โดนเอาใหม่เออมาดิมาดิหัวขาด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 เบอร์มึงมามึงมาใหม่มึงมาใหม่มามาใหม่มาใหม่ ไป ไปอีก แล้วมึงตัวกระตุก <laughs> ทำไมตัวมันกระตุกอย่างนั้นวะ อู้อู้หูอู้หู ตัวกระตุก <laughs> ทำไมซอมบี้ตัวมันกระตุกอย่างนั้นวะไอ้เย้ยฮ่าว่ะ ตายยัง ตายได้เร็วโอ้ย เฮ้ยกระตุก <laughs> เรียบร้อยกระตุกเยอะนักพวกมึง กระตุกเยอะนัก โอเคดันออกดันออก โอเค อู้เราฆ่าไปเยอะเหมือนกันนะ
Nice find.
เรียบร้อยแล้ว skill point มาแล้วฮะ แล้วก็เอาอันนี้ออกแล้วซอมบี้คือค้างเลย <laughs> เหมือนเกมไม่เสร็จเลยอ่ะทำไมมันค้างอย่างนี้อ่ะ แม่งนี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นมันทำมาจากซีรีส์ที่ที่ที่ผมรักนะผมไม่เล่นหรอกผมไม่ซื้อไม่เล่นหรอกพูดตามตรงเลยโอ้โห เอาไงดีวะ stealth ยากว่ะ ติดมันอยู่ใกล้กันเกินไปอ่ะอืม จะลองโยนดูก่อนได้ไหม
Shit, they saw me.
ช่างหัวแม่งแล้วมันเห็นแล้ว โยนโยนโยนอะไรไม่ต้องโยนแล้วกูแทงเลยมา ใจเย็นใจเย็นใจเออมาได้มาดิมันมาอย่ามึงอย่าจับกูกูเล่นเป็นแล้วกูบอกเลยกูเล่นเป็น เอ้ยแล้วอุ้ย stamina หมดพอดีขอบคุณที่สามารถให้มันแทงได้ มีอีกไหมครับ ไม่น่ามีแล้วเนาะ เก็บ
Jackpot.
แจ็คพอต skill เดี๋ยวค่อยไป up กันทีหลังนะ โอเคไป
Made it. Looking for the equipment now.
Do not enter กูเข้ามาแล้ว เฮ้ย
Oh, hell.
อะไรของอ๋อไม่ทันหรอกอุ้ยทันไอ้เหี้ยแม่งมันเรียกทัน ชิบ stamina หมดแป๊บหนึ่งฮะสแตม อุ้ยแทงเลย อย่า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  มึงก็ขยันร้องเหลือเกินนะอยู่เวน เอ้ยใจเย็นๆเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยชิบ
Off of me!
หายละชิบหายละเยอะเยอะไปเยอะไปนี่เยอะไป อะไรมึงเอาด้วยคนไหมจบ เฮ้ยมึงอ่ะใจเย็นๆก่อนเลย มึง ขอโทษฐานที่มึงพูดเยอะสัตว์ตายซะ เชี่ย เดี๋ยวขอรุดก่อน ใจเย็น
I'll take that, thanks.
โอเค เจออะไรรู้ได้เราก็ต้องรุด
Got it.
มียาให้เราปะไม่มีว่ะ ไม่อยาก execute เลย
Got it.
ยังยังไม่อยากใช้ตอนเนี้ยอยากใช้สถานการณ์ที่มันแบบจำเป็นมากกว่า
Let
เอ้า
me go!
กูเหยียบดิโอ้เกือบแล้วเชน มือกับตายแล้วนะเลือดเหลือครึ่งละเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไม่อยากใช้เลยเปลี่ยนใจละใช้เลย How you like that เป็นไง How you like that แต่แต่ แต่แต่เอ๊ะ
I'll take that, thanks.
แล้วกูมาเห็นยาพอดีเลย อุ้ยเนียน กูตัวนั้นไม่เนียนแต่ตัวนี้กูเนียนมึงเอาไงต่อมึงเอาต่อปะล่ะมาต่อปะเชี่ยไม่โดน <laughs> เออแล้วกูแทงต่อจบ
Got it.
Got it ขาดอีกอย่างหนึ่งคืออะไรวะ อีกอย่างหนึ่ง one more thing
I'll take that, thanks.
เรา
Got it.
หยิบยามาก่อนดีกว่า อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนี้แน่เลย เฮ้ย เชี่ยแม่งไม่เห็นเกือบ เออ กูเหยียบไง กูเหยียบแม่งเลย
Adrenaline is pumping.
นี่ไงเต็มแล้ว แป๊บเดียวเราก็สามารถ execute ได้ละ เออ อุ้ย
Ready for this?
Hey next time just let me die by Walker delight and now I'm dying sorry โอ้ย เออ ไม่เป็นไร เฟลก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเดลิวก็รอดกลับบ้านเว้ย ผมจับใจความมันได้เท่าไหร่ แต่คือรู้แค่ว่าแบบเหมือนประมาณโอ้ย นี่ไง ใช่ปะไม่ใช่ อีกชิ้นหนึ่งอะไรวะ มันขาดของอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง
Got it.
พลาดได้ไงวะ ไป Find another way out ไม่ กูเจอแล้ว เร็ว เอาประตูเปิดให้กูเองด้วย โอ้โห โซอาลอต อ้าแต่มีปืนให้ไง มีปืนอย่างนี้ มันต้องบวกหน่อยแล้วปะ ฮะ
These must be the doors.
คนดู อุ้ย
God damn it, walkers everywhere.
เว้ยเลย ประตูอยู่ตรงนั้น Walker อยู่ทุกที่เลย เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน มันส่งเสียงให้เพื่อน มันเรียกเพื่อน มันเรียกเพื่อน เอามึงด้วย ปืนแม่งกากมากเลยอ่ะ ไม่ใครเคยบอกไหมว่าปืนแม่งยิงหัว zombies แม่งไม่เข้าอ่ะ โอ้ย นี่ไง อยู่นิ่งๆ หน่อย ไอ้เชี่ย ปืนยิงแทบไม่ตาย ดูดิ หัวด้วยนะ อือหือ กูไม่กล้าลงไปข้างล่างเลยเนี่ย ลงไงดีวะ มีทางอื่นไหมไม่มี ถ้าลงแล้วเราคือเราขึ้นไม่ได้แล้วนะ ขึ้นไม่ได้แล้วใช่ไหม กูขอกินยาก่อน นิดนึงก็เอา เว้ย
I need to take that.
โอเค แล้วก็เหลือเหลือสองนัด เราจะ มันไม่เห็นแล้วแฮะ เพราะงั้น
Oh, this baby packs a punch. Lock and load.
ช่างมัน พอไหมครับคุณดู สามเอ้ยเดี๋ยวนะ เชน อ่า กูว่าแล้ว เชนคือปืนลูกซองใช่ไหม damage เยอะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่อัพนะ เพราะว่า อยากไม่อยากพูดอะเดี๋ยวมัน spoil อะคือเชนตาย ผมพูดเลยแล้วกันนะ ไป มามามา โอ้โห มันจัด แค่ยิงก็รู้สึกถึงความมัน เอียบอีก มา มากันเยอะๆครับ มากันเยอะๆฮะ มากันเยอะๆ เฮ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย <laughs> มากันเยอะจังวะ ซอมบี้ค่ะเฮ้ยชิบมึงไม่เหยียบละเชน เออเฮ้ย เยอะจังวะ spawn ทุกที่เลยไหมเนี่ย
I'll take that, thanks.
First Aid Kit ว่ะ โอเคหมดละ reload กระสุนแล้วก็ไอ้เหี้ยแม่งยังมีอีก Walker แม่งอยู่ทุกที่คำนี้แม่งจริง
Lock and load.
มีอะไรปะ First Aid Kit อีกแล้วทำไมมันให้มาสองอันเลยวะ คือฮิวทีเลือดเต็มเลยนะ ไม่ใช่ทางนี้ โอ้ยมาจากไหนกันเยอะแยะพอแล้วมั้ง หมดได้แล้วแหละ หมดได้แล้ว อันนี้ปืนอะไร shotgun เหมือนกันอ้าวตรงนี้ก็มี shotgun เหรอ กระสุนทำไมมันระเบิด
Yeah, finders keepers.
ทำไมมันดู มันดู ให้อะไรผมมาเยอะจังวะเฮ้ย
I'll take that.
เออ มันมาเรื่อยๆเลยเนี่ย เออไม่ยุ่งแล้วไป มันเสียเวลาอุ้ยรีวอลเวอร์ ไม่เอา shotgun ดีกว่า
Shit. Get through here.
อ่ะไปไม่ได้เหรอ Survival the Attack อะไรนะ เชียเออทำไมไม่บอกกันก่อน กูก็ว่าทำไมให้ของกูมาเยอะแปลกๆกูเข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว แม่งเราต้องรอดจากการมีชีวิตรอดตรงนี้นะทั้ง มาเอามาละกูใส่ยับกูใส่ยับมาดิกูหมุนเลยกูหมุนเลย ถ้าเทียตัวอย่างที่บอกมันได้อยู่แต่ว่า อย่ามากันเยอะอย่างนี้อย่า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  เฮ้ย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 เยอะกันเกิน เยอะกันเกินไป เอางี้ ไประเบิดตุ้มมันฮะ โอเค ไม่ค่อยอยากใช้ปืนอ่ะ อุ้ยแม่งมากันเยอะมากเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหแม่งเดินลงมา มึงโอ้โห
I'm cornered. Could use a little help here.
ใครก็ได้มาช่วยทีได้ไหมเนี่ย
Away from me!
เชี่ยมันเยอะจังวะ
Oh, this baby, this baby.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกด execute ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว กูเอามึงก่อนเลยอืม แดกนี่ใส่สัตว์ เฮ้ย มีระเบิดอีกลูกหนึ่งติดกูไอ้เชี่ยคือกูติดตอนกู อ่า อ่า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  อ่าอ่า กู
My blood's boiling. Go to the west side of the school.
อ้าว
There's another entrance to the gym there.
รอดเหรอ เชี่ยรอดได้ ไงวะ
Have to get to Shane.
ชิบเอาแล้วชิบ ไอ้เอ้ยเชนอยู่ข้างใน ไปช่วยเชนหน่อยลอรี่ ไม่ใช่ลอรี่กูพูดผิดแม็กกี้ เฮ้ย มาจากไหนกันเยอะแยะวะ เดี๋ยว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  โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งตัวก่อน ขอตั้งตัวก่อนได้เปล่า กิ้ง กูจะไม่ใช้ปืนนะไม่อยากใช้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งเหมือนสถานการณ์เมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย คราวนี้มึงเสร็จกู แทงเรียบร้อย ไปลูก กินยาดิ สวัสดีครับ
I need to take the edge off.
มอง ยืนมองเฮียอะไรเฮียฮะ
Right between the eyes.
งงดีกว่าไปไหนงงอะดิงง งงปัด
Gonna have to shoot my
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วกูเพิ่งเห็นกูเพิ่งเห็นกูเพิ่งเห็นแม่งเยอะมากเลยแม่งตรงนั้นเยอะมากเลยไม่คิดไม่ฟันมาก่อนว่า ไอ้เหี้ยใครจะรู้เนี่ยเป็นระเบิดไม่ได้สังเกตอ่ะกู execute แม่งเลยแดกนี่ไปซะ พูดมากปากเหม็นโอ้ปากแทงลูกกระเดือก โอ้ยขยันมากันแล้วกันกูไม่ไหวละ โอ้ยโอ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไอ้ อุ๊บ ปากไอ้เหี้ย กระสุนแม่งยังจะไม่มีอยู่เว้ย
Don't mind if I do.
โอ้โห นี่มันนั่งกินเป็นมังสวิรัติเลยไม่ดิใช้คำนี้ไม่ได้ ต้องพูดว่า
More not ready.
ซอยจุ <laughs> ซอยจุกันมันเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ได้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 เราต้องคายตัวส่งเสียง เดี๋ยวรอก่อน เออ ได้ไหมอันนี้ได้ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะได้เหอะได้เหอะนะ
Now, adrenaline is pumping.
ได้ เสร็จไอ้เชี่ย ใจเย็นนะ
Right through the
เรียบร้อยเออนี่ถ้าเราข้ามไม่ได้ที่เหลือก็จบ ชิบหายไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยอย่ารอดได้ไงวะ เชน แวร์ เชน
Lock and load. <sighs> Thank God this isn't my first time fighting.
แวร์ protect เชน
Move your ass!
ครั้งแรกที่เราจะต้องใช้ sniper เหรอ move your ass ว่ะ
Time to take them off.
ต้องช่วยเชนเหรอ จัดไปดี เชนช่วยตัวเองนะมึงอะ ไอ้เหี้ย zombies ตัวเดียว มึงยังเอาไม่ได้เลยอะ แล้วกระสุนแม่งมีจำกัด ช่วยยังไงก่อน อ๋อ โห
More ammo's always welcome.
ถ้าให้มาอย่างนี้แม่ไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกแล้วพี่ยิงได้ยันพรุ่งนี้เลยเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยพี่ยิงได้ยันพรุ่งนี้เลยไม่ค่อย โอเคใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นครับผมมึง เนี่ยนะตัวเดียวเนี่ยมึงช่วยแบบ
Out of ammo.
จัดการให้มันได้หน่อยได้ปะฮะมันเหนื่อยกูเออหัดฟาดซะบ้าง ใช้สไนมันเลยบอกตรงมี scope แต่ไม่ใช้ scope ซะด้วยเป็นไงสุดไหม มึงนี่มันภาระกูจริงๆเชนมึงทำไมมึงกากอย่างงี้วะ
Reload.
นี่หนังไม่เห็นกากขนาดนี้นี่เอาหมด โถ่เอ้ยเชนเอ้ยเชนเชนเชนปั๊บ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 อุ้ยเอาเอา โอ้โหมา โอ้นี่ไงจบ มึงอะเดินทำไรฮะ อุ้ยไม่โดน โอ้โห
I'm out of ammo.
ชิบหายหมด ยิงพลาดจนหมด เฟนช่วยตัวเองไปก่อน เออนั่นน่ะมึงก็ทำได้นี่หว่า น่ะตัวเดียวมันยังเอาไม่ได้เลยอะตัวเดียวเอง เร็ว อุ้ยไม่โดน
Reload.
ได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง ชีบหายกระสุนหมด
More ammo's always welcome.
เฮ้ยเชนแป๊บนึงเพื่อน skill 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
Great.
เออนั่นแหละ ตาย ไปได้ยัง เออฟาดไปฟาดอ่ะเรียบร้อย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวเฮียอะไรเนี่ย Heavy Walker โจมตีหนักขึ้น damage แรงขึ้นน้องหมายก็อึดขึ้นด้วยแล้ว อ่า มึงให้กูเล่นใครไม่เล่น เดี๋ยว ลอรี่ ไม่ใช่ลอรี่ แม็กกี้ Where are you Why why me alone bro Why why me alone ทำไมกู alone alone ไปไม่รู้ แต่อร่อยแน่ งานนี้มึงไปเลยไป ตู้มไอ้เชี่ยปะวะน่ะเชี่ยโอ้แล้วดนตรีเพลงที่คิดถึงแม่งก็ขึ้นมาตื้อดื้อดื้อดื้อมันคือเพลงดนตรีแห่งคลาสสิก มันคือ เพลง
I need to take the edge off.
โอเค พร้อมแล้วฮะ เราจะซัดกับมัน Come get some เฮ้ย มึงพุ่งเข้ามาหากูอย่างนี้เลยเหรอ ไอเราก็ไม่คิดว่ามันจะ พุ่งมาอย่างนี้อดี ชิบ
Away from me!
get away from me bro don't do that เออตอนแรกมันไม่เห็นเรานี่หว่าไอ้เย้ย อย่าพุ่งอย่าพุ่ง อ่าพลาดแล้วหนู พลาดแล้วพลาดไอ้สัตว์เดี๋ยว
Reload.
reload กัน reload กัน reload กัน จุกตรงโต๊ะกูจะจุกตรงโต๊ะมึงพุ่งมาดิมึงพุ่งมาดิกูจุกโต๊ะ มึงจุกได้ปะล่ะ
Got it.
ว่าทำไมมียาให้กู ยาใหญ่ซะด้วย
This helps.
โอเคมา เฮ้ย มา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 ฮึบนะเป็นไงเป็นกันหนีกระทิง เคยดูเปล่ามึงเคยดูเปล่าสัตว์เคยดูเปล่าสัตว์เคยดูเปล่าก็ ไม่โดนพลาดแล้วน้องเองพลาดแล้วกระสุนเยอะเกินไปจะ เสียเยอะไม่ดีทุบบ้างแล้วกันเนาะ พุ่งป่ะพุ่งป่ะล่ะพุ่งไหมพุ่ง ล้ม หน้าแหกหน้าทิ่มกันไป ตามตามกัน ตามตามกันอืม ฮึบ โอ้ไปสกไกลเลย ขึ้นมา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  ขึ้นมา อุ้ย ไม่โดนเออเรียบร้อย อ้าวตายแล้ว โอ้ โอ้ พานี้กูเหนื่อยจังวะ ไอ้เย้ย เอา เอายา
Shane! Help!
เชนช่วยด้วย อ่ะ เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าบอกนะ โอ้ my god save แม็กกี้กับ ไอ้เชี่ย เฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ คือถ้าเราเลือก save แม็กกี้นะฮะ ถ้าเราไม่เอายา คา die without that equipment that the โอ้ยคาจะตาย ไอ้เชี่ยทำไมไม่บอกกูก่อนนะ กูจะได้จะได้เอาเบสมาเฮีย ไอ้เฮีย ถามจริง มึงกูถามจริง ไอ้เกม โอ้โห คือช็อตนี้มันไม่มีครึ่งครึ่งกลางๆแล้วอะมันเลือกได้แค่ชีวิตเดียว คือเราจะช่วยคา หรือเราจะช่วยแม็กกี้ โอ้ยเฮีย เชนมึงไปตายแทนได้ไหมอะ ผมว่าผมต้องช่วยแม็กกี้ว่ะ <coughs> ผมว่าผมต้องช่วยแม็กกี้ว่ะ คือ อืม อยากช่วยทั้งสองเลยแต่ เออเด็กก็น่าตคาก็น่าสงสารแต่ว่า โอ้ยเชี่ยเอ้ยเครียดว่ะ แล้วคือมันให้เลือกแบบหนึ่งชีวิตเลยเนี่ยตอนเนี้ย ลุงนี้กูเอาเบสมาดีกว่า <laughs> กูไม่น่าเลยอ่ะ คือไม่ใช่ว่าผมไม่ไม่นี่เบสนะ ผมก็ คือเบสมันเบสเบสก็ดีแต่ว่า ผมผมรู้สึกว่า skill แบบต่อสู้อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยมีอ่ะ ผมเลยรู้สึกแบบอยากจะช่วยแม็กกี้มากกว่า โอ้แต่คาก็เป็นลูกลิก <coughs> ก็ผมเรียกแล้วนะผมว่า จะช่วยแม็กกี้ คา คาเอ้ยครับ ขอโทษนะ อุ้ยเออแม่งแต่ แต่ ไปเลือกเลย โอ้โห เราเลือกแม็กกี้ แต่ยาเราก็ไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้คือ คาตายใช่ปะ โอ้โห จริงๆด้วยอ่ะ
Rick, I... I'm so sorry.
โอ้ยลิกฉันขอโทษ
It's my fault. If he hadn't stopped to save me.
ความผิดฉันเองแหละ ถ้านาย
Oh, Daddy.
เชี่ยเอ้ย เฮียลิกขอโทษลิกขอโทษลิกขอโทษ โหในจังหวะนั้นคือก็อยากจะช่วยคาแต่แบบรู้สึกว่าแม็กกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่สำคัญคาก็สำคัญแต่แบบในเมื่อเราต้องเลือกชีวิตหนึ่งเราก็ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะช่วยคาก็ได้แต่ว่าที่ผมเลือกแม็กกี้เพราะผมรู้สึกว่า ในอนาคตเธอน่าจะมีบทเยอะกว่า อ่า ผม เยี่ยมผมตัดสินใจไม่ได้ว่ะ โอ้ยเครียดไปจะขึ้น แม่งเอ้ย โอ้ทำไม อ่าเรียบร้อยเชนโกนโกนหัวแล้วฮะ แล้วทำไม อี พี นี้มันแซดจังวะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้อง จบลงไปเท่านี้นะผมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะเจอกันใหม่ ใน part หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับชีวิตคนเรานะผมการตัดสินใจของผมในครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครหรือไม่แต่ว่าผมนั้นก็ได้เลือกสทางของผมไปแล้วนะเพราะงั้นไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมอะไรได้อีกต่อไปแล้วผมจะไม่กลับไปเล่นใหม่ด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ตัวเราไปก่อนสวัสดีครับผม